สงกรานต์ครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจสุพัฒน์แชร์นะครับ หลังจากเมื่อวานนะครับ ผมเล่าเรื่องกลยุทธ์การส่งออกของจีนไปแล้วนะฮะวันนี้เราจะมาคิดต่อนะครับว่าประเทศไทยเราอะครับ สามารถเลียนแบบจีนได้ไหม ต้องบอกทุกท่านนะครับว่าเราคงทำเหมือนจีนไม่ได้นะฮะเพราะว่าเงินทุนกับทรัพยากรที่เรามีอะครับมีน้อยกว่าจีนมากนะฮะ หากเปรียบเทียบให้เห็นภาพนะครับ จีนนะครับก็เหมือนกับบริษัทข้ามชาติขนาดใหญ่นะฮะที่มีเงินทุนมหาศาล โดยเขาใช้ 3 อาวุธหลักนะครับในการยึดตลาดโลก ก็คือการทุ่มงบประมาณในการสร้างโครงการ Belt and Road Initiative ใน 140 ประเทศทั่วโลกนะครับ ใช้การคืนภาษีให้กับผู้ส่งออกนะครับ เพื่อที่จะให้สามารถแข่งขันราคากับคู่แข่งในประเทศอื่น ๆ ในตลาดโลกได้นะฮะ แล้วก็มีการควบคุมค่าเงินหยวนให้อ่อนค่านะฮะ สินค้าจีนนะครับก็เลยถูกกว่าคู่แข่งมากนะฮะ แต่ไทยเรานะครับเราไม่มีงบขนาดนั้นนะฮะ โดยไทยเราเองนะครับถ้าเปรียบก็เหมือนกับบริษัท SME ขนาดย่อมนะครับ ซึ่งเรามีเงินทุนจำกัดนะฮะแต่เราก็มีเสน่ห์ในแบบของเรานะฮะซึ่งประเทศไทยเราอะครับสามารถใช้ 3 กลยุทธ์นะครับที่ต่างจากจีนโดยสิ้นเชิง เพื่อสนับสนุนการส่งออกได้ กลยุทธ์แรกเลยนะครับก็คือเลือกสมรภูมิให้ถูกนะครับ ไม่สู้ตลาดแมสนะครับ แต่ให้สู้ตลาดพรีเมียมแทนนะฮะ แทนที่เราจะไปแข่งทำสินค้าจำนวนมากให้มีราคาถูกแบบจีนนะครับ ซึ่งเราไม่มีทางสู้เขาได้ครับ เราควรที่จะสร้างความแตกต่าง แล้วก็เน้นคุณภาพนะฮะเพื่อที่จะขายสินค้าราคาแพงให้กับเศรษฐีชาวต่างชาติแทนนะฮะ แล้วก็ข้อที่2นะครับเราควรที่จะใช้ซอฟต์พาวเวอร์ของคนไทยเราครับ ทั้งอาหารแล้วก็วัฒนธรรมนะฮะเพื่อที่จะส่งเสริมการส่งออกแล้วก็การท่องเที่ยวของประเทศเรา นอกจากนี้นะครับยังมี เรื่องของการให้บริการทางการแพทย์นะครับ ซึ่งคนไทยเนี่ยได้ขึ้นชื่อระดับโลกเลยนะครับ ว่าเราบริการได้ดีนะครับ มีความอ่อนน้อมถ่อมตนนะครับ มีความจิตใจดีนะครับในการให้บริการ แล้วรอยยิ้มของคนไทยเราอะฮะที่ประทับใจคนทั่วโลกเลยนะฮะสิ่งนี้นะครับเป็นจุดเด่นที่เราสามารถทำให้ต่างชาติประทับใจ แล้วก็ กลับมาใช้บริการเราได้ต่อเนื่องนะครับ ก็นำมาใช้ให้เป็นประโยชน์นะฮะ แล้วก็กลยุทธ์ที่3นะครับก็คือการใช้อาวุธลับของไทยครับที่จีนไม่มีทางเลียนแบบได้ นั่นก็คือความเป็นมิตรนะครับที่เรามีให้กับทุกประเทศนะฮะซึ่งเราได้เปรียบนะครับในเกมการค้าโลก เพราะว่าเราไม่ได้เป็นศัตรูกับอเมริกา แล้วก็ไม่ได้เป็นศัตรูกับจีนด้วยนะครับ โดยในยุคที่จีนกับอเมริกานะครับต่างแข่งกันที่จะเป็นมหาอำนาจ แล้วก็มีการตอบโต้กันอย่างดุเดือดนะฮะ ไทยเราสามารถที่จะตอบโจทย์นี้ได้นะครับเพราะว่าไทยเราเนี่ยเป็นฐานการผลิตให้กับนานาชาตินะฮะไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นนะครับจีนอเมริกาหรือยุโรปนะครับเพราะว่าเราเปิดรับวัฒนธรรมของทุกชาตินะฮะแล้วก็พร้อมที่จะเจรจากับทุกฝ่ายนะฮะโดยไม่ถูกมองว่าเป็นภัยของใครนะฮะ ตัวอย่างความสำเร็จของไทยนะครับเช่นกุ้งแช่แข็งของไทยครับสามารถครองตลาดอเมริกาได้มากกว่า 40% นะฮะเพราะว่าถูกมองว่ากุ้งของเราฮะปลอดภัยกว่าจีน หรือโรงพยาบาลเอกชนของไทยเราอะครับมีความสัมพันธ์ที่ดีกับประเทศในตะวันออกกลางนะฮะซึ่งสามารถที่จะดึงผู้ป่วยนะครับของเขาอะฮะมารักษาในไทยได้ปีละกว่า 500,000 คน สร้างรายได้กว่า 200,000 ล้านบาทต่อปีนะฮะหรือน้ำมันปาล์มของไทยนะครับที่มีการส่งออกไปให้กับสหภาพยุโรปนะครับได้จำนวนมากนะฮะเพราะว่าไทยเนี่ยได้ใบรับรองปาล์มนะครับที่ยุโรปเชื่อถือนะฮะ ดังนั้นนะครับไทยเราอะครับไม่ต้องเลือกข้างนะครับแต่เราควรที่จะเป็นสะพานเชื่อมให้กับทุกฝ่ายนะฮะ ไทยเราไม่ต้องบังคับใครนะครับแต่ต้องชนะด้วย วัฒนธรรมแล้วก็การให้บริการ แล้วก็ไทยเรานะครับไม่ต้องเป็นยักษ์ใหญ่หรือประเทศมหาอำนาจนะครับ เราเป็นเพียงมิตรที่ดีนะครับให้กับทุกประเทศนะฮะแล้วก็เป็นหุ้นส่วนที่น่าเชื่อถือนะครับที่ผลิตสินค้าแล้วก็บริการที่มีคุณภาพให้กับโลกก็พอ นี่คือสูตรที่จะทำให้ประเทศของเราอะฮะรอดได้ในการเมืองระดับโลกนะฮะ ก็หวังว่าทุกท่านจะได้รับประโยชน์จาก การรับฟังผมในวันนี้นะครับยังไงฝากช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามเพจ Supat Share เพื่อจะไม่พลาดเนื้อหาดีๆอย่างนี้นะครับวันนี้สวัสดีครับ